สวัสดีครับ พี่เต้หนุ่มทรงโจรแต่อ่อนโยนกับลูกค้านำพาโปรโมชั่นพิเศษมาฝากอีกแล้วครับ ส่วนลด 70,000 บาท มีอะไรดีๆ ไปดูต่อในคลิปครับ
T Auto.
มาพบกันเลยครับกับโปรโมชั่นพิเศษที่ผมเล่าให้ฟังเนาะ Suzuki CIAZ 1.2 GL นะครับปี 2016 มาพร้อมกับรูปร่างโฉบเฉี่ยวตัวนี้เลยนะครับ ออปชั่นครบนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไฟหน้าหล่อๆอย่างนี้เนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยเลยนะครับลูกค้าที่สำคัญมาดูนี่เลยครับหล่อๆตรงนี้เลยชุดล้อแม็กนะครับแต่งสีล้อเลยนะครับเรามีให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเครื่อง 1.2 นะครับเครื่อง VVT เนาะนะครับจัดให้ลูกค้าเต็มรูปแบบเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีขาวเนาะสีขาวนวลตานะครับมาพร้อมกับออปชั่นครบเลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นระบบ power เนาะเรียบร้อยตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติพร้อมกับระบบเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็น FM AM CD AUX นะครับรองรับหมดเลยตัวนี้นะครับไมค์ตัวนี้นะครับไมค์ก็วิ่งน้อยนะครับลูกค้าเดี๋ยว ตัวนี้นะครับไมค์วิ่งนิดเดียวนะครับแค่แสนนิดๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกับนะครับภายในนะครับลูกค้าครับเรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับชุดพรมนะครับตกแต่งเรียบร้อยเลยสะอาดสะอ้านนะครับมาพบกับระบบกระจกมองข้างเนาะเป็นระบบเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับลูกค้าตัวนี้นะครับสะดวกสบายเนาะแอร์นะครับแอร์ตัวนี้คือเราทำความสะอาดนะครับรับรองเย็นมาพร้อมกับหน้าห้องโดยสารนะครับด้านใน ลูกค้ามันดูเลยครับที่วางแก้วนะครับ สะดวกสบายเนาะเวลาเรานั่งทางไกลๆเนาะเมื่อยหรือว่าเราจะเอาขึ้นก็ได้นะครับ ลูกค้าตัวนี้นะครับพิเศษนะครับเป็นเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ ลูกค้าวางแก้วนั่งสบายๆนะครับสำหรับเหมาะสำหรับหน้าร้อนเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับโครงสร้างตัวนี้นะครับ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าบอดี้เดิมนะครับ มาดูเลยครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้าตัวนี้สวยงามมากผมบอกเลยว่านั่งสบายนะครับกว้างขวางนะครับเป็นอีโคคาร์ที่มีขนาดใหญ่นั่งสบายนะครับไม่คับแคบไฟเบรกขนาดใหญ่ไฟถอยนะครับ ลูกค้าโลโก้ Suzuki ชัดเจนนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ ลูกค้าตัวนี้นะครับลูกค้าผ่อนน้อยๆนะครับผ่อนเบาๆเองนะครับ ลูกค้าเหมาะสำหรับเราใช้ในครอบครัวเนาะเป็นอีโคคาร์ขนาดใหญ่นั่งสบายนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ออปชั่นครบไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงระบบแอร์นะครับกระจกมองข้างไฟฟ้ารับรองได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับกับวันนี้นะครับคลิปนี้เท่านั้นนะครับส่วนลดเต็มๆเลยผมจัดให้นะครับส่วนลด 70,000 บาทนะครับ299 299,000 ผมไม่ขายนะครับจัดจุกๆให้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับลูกค้ากับส่วนลด 70,000 บาทนะครับผมจัดให้ลูกค้าเหลืออยู่แค่ 229,000 นะครับ 229,000 ฟังไม่ผิดนะครับลูกค้ากับส่วนลด 70,000 นะครับรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะลูกค้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมจะนำโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้มาฝากนะครับลูกค้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับฝากคอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่าจะโทรมาที่ 0910362636 นะครับพี่เต้นะครับหนุ่มทรงโจรนะครับแต่อ่อนโยนกับลูกค้ากับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับลูกค้ารีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะกับ Suzuki CIAZ 1.2 GL ปี 2016 นะครับรับรองลูกค้าได้รถสวยๆไปขับไปใช้คุ้มแน่นอนครับ
Premiumbeat.
D Auto.